แมวรู้ไหมโรคพยาธิหนอนหัวใจและพยาธิเม็ดเลือดในแมว บอกเลยน้องแมวทุกตัวมีสิทธิ์เสี่ยงป่วยได้หนีไม่พ้น ไม่ว่าเราจะเลี้ยงแมวอะไร อายุเท่าไหร่พันธุ์อะไร ระบบปิดหรือระบบเปิดก็ตาม แค่โดนยุงหรือเห็บหมัดกัดก็มีสิทธิ์ป่วยได้ สวัสดีค่ะสัตวแพทย์หญิงวรังคณาสังพิชัย หรือหมอบีฟเลี้ยงหมาตามหมอค่ะ เราทาสรับมือให้ทัน พยาธิที่แอบแฝงมากับฤดูฝน เชื้อโรคปรสิตต่างๆ ทั้งภายนอกภายใน เติบโตได้ดีมากในอากาศชื้นๆ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนบ้านเรา ปรสิตเหล่านี้เป็นตัวร้าย เพราะเป็นพาหะนำโรคมาให้น้องแมวเราป่วยได้ ตั้งแต่เป็นเชื้อราที่ผิวหนัง ไข้หวัด พยาธิเม็ดเลือด หรือแม้กระทั่งโรคอันตรายอย่างพยาธิหนอนหัวใจ เพื่อให้น้องมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงถ้ารักจริงต้องปกป้องได้ครบ พาน้องไปพบสัตวแพทย์เป็นประจำเพื่อป้องกันนะคะ ฤดูฝนกับโรคในน้องแมว หน้าฝนพาน้องแมวป่วยได้หลายโรคต้องระวังให้ดีนะคะ คลิปนี้หมออยากให้ระวังเป็นพิเศษ สองโรคที่มากับพาหะตัวร้าย อย่างเห็บหมัดและยุง โรคแรกก็คือพยาธิหนอนหัวใจที่มาจากยุงกัด ส่วนโรคที่สองก็คือโรคพยาธิเม็ดเลือดที่มาจากเห็บหรือหมัดมากัดแมวเรานั่นเอง ยุงกัดแมวแค่ตัวเดียว แมวก็เสี่ยงติดพยาธิหนอนหัวใจจริงไหม จริงค่ะ ถ้ายุงตัวนั้นมีตัวอ่อนของพยาธิหนอนหัวใจอยู่ กัดน้องแมวเราแค่ครั้งเดียวตัวเดียวเนี่ยแหละ ก็ทำงานเข้าให้น้องป่วยได้เลย หลังจากกัดแมวเราแล้ว ตัวอ่อนของพยาธิหนอนหัวใจก็จะเข้าสู่ร่างกายน้องแมวเรา ไปตามกระแสเลือด แล้วทำให้เกิดโรคที่ปอดและหัวใจตามมา หน้าฝนแบบนี้ยุงชุมมากๆ ต้องระวัง อาการที่อาจสังเกตได้ว่าน้องแมวเราเสี่ยงป่วยเป็นพยาธิหนอนหัวใจแล้ว ระยะแรกจะทำให้น้องดูซึมๆเบื่ออาหาร มีไอบ่อยๆ คล้ายโรคหอบหืดหรือเป็นหวัด ระยะที่สองเนี่ยแหละที่น่ากลัว น้องจะมีภาวะปอดอักเสบรุนแรงน้ำท่วมปอด ทำน้องหายใจไม่ออกแบบเห็นได้ชัด แล้วทำให้หัวใจล้มเหลวตามมา โรคนี้สามารถตรวจได้โดยการพาน้องไปเจาะเลือดหาตัวอ่อนในกระแสเลือด เอ็กซเรย์ช่องอก และเอ็กโคอัลตราซาวด์หัวใจ โรคพยาธิเม็ดเลือดจากเห็บหมัดกัด ในหน้าฝนอุณหภูมิและความชื้นเหมาะแก่การเจริญเติบโตและแพร่กระจายของเห็บหมัด ฤดูนี้จึงต้องระวังเป็นพิเศษ เห็บหมัดในแมวนอกจากจะสร้างความรำคาญให้น้องแมวเราแล้ว ทำให้คัน แพ้ขนร่วง เป็นโรคผิวหนังตามมา แถมยังทำให้แมวเสี่ยงเป็นโรครุนแรง อย่างพยาธิเม็ดเลือดได้อีกด้วย ลองสังเกตดูนะคะ ช่วงนี้น้องมีอาการซึมๆ เบื่ออาหาร สีเหงือกสีลิ้นดูซีดลงบ้างไหม อันนี้น่าสงสัยว่าเป็นภาวะโลหิตจางจากโรคพยาธิเม็ดเลือดได้ค่ะ ถ้ามีอาการแบบนี้อย่ารอ รีบพาไปพบสัตวแพทย์เพื่อให้คุณหมอตรวจดูนะคะ หมัดยังเป็นพาหะให้กับปรสิตที่พบได้เยอะในประเทศไทย เช่น พยาธิตัวตืด แมวจะติดพยาธิตัวตืดจากการกินหมัดที่มีตัวอ่อนของพยาธินี้เข้าไป ทั้งจากหมัดบนตัวแมวหรือหมัดจากสิ่งแวดล้อมก็ได้ค่ะ โดยน้องมักจะมีอาการซูบผอม เบื่ออาหาร หรือมีป้องของพยาธิเนี้ยออกมากระอึ การปกป้องให้ครบจริง ต้องเริ่มต้นอย่างไรดี ไม่ว่าจะเลี้ยงน้องแบบปิด ให้น้องอยู่แต่ในบ้าน หรือว่าเราจะเลี้ยงแบบเปิด ปล่อยน้องให้ออกไปสนุกนอกบ้านได้ หมอแนะนำว่าก็ต้องป้องกันเหมือนกันค่ะ สามารถปกป้องให้เขาได้ตั้งแต่เป็นลูกแมวช่วงอายุตั้งแต่ แปด สัปดาห์แรกเลย ควรเลือกใช้โปรแกรมที่สามารถปกป้อง ทั้งไรในหู หมัด เห็บ พยาธิหนอนหัวใจ พยาธิตัวตืด และพยาธิร้ายอื่นๆ และต้องเป็นโปรแกรมที่ยอมรับว่าสามารถปกป้องได้ครบจริงนะคะ สุดท้ายที่หมออยากจะฝากไว้นะคะ บ้านเราชุกชุมไปด้วยปรสิต ยิ่งหน้าฝนแบบนี้ยิ่งต้องระวังค่ะ ไม่ใช่แค่สองโรคที่หมอเล่าไปนะ แต่ยังมีปรสิตอีกมากมายที่จะทำให้น้องเราป่วยได้ เพราะฉะนั้นจะปกป้องให้เขาทั้งทีต้องแน่ใจว่าป้องกันได้ครบจริงนะคะ เพื่อให้น้องแมวแข็งแรงทุกช่วงวัย แกร่งดั่งพี่เสือเล่นซนไปกับเราได้นานๆ ชอบความรู้ดีๆแบบนี้จาก CAT Nextpert by Next Combo Cat สามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทางนี้เลย